สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ มาดูกระรอกนะคะ ให้อาหารกระรอกนะคะ ก็สองตัวนะคะกระรอก ให้เม็ดทานตะวัน นู่น พวกเรามีสัตว์เลี้ยงแล้วโชค ใจเย็นบุญโชค ไม่สนใจละลูกกระรอกนะ กินสบายใจ อร่อย โชค เลยตั้นไหน เรา เดี๋ยว วันนี้เรา ดูกระรอก มุโชคง้อยเงา บุญโชคง้อยเงา แม่ไม่ปล่อยให้ไป ตะคุบตะกรอเอิบตะคุบกระรอก ไม่เอานะลูกมันบาป เข้าใจเปล่า หนูเป็นสัตว์เหมือนกันนะลูก บาปนะลูก เป็นคนดีของแม่นะจ๊ะ โชคครับ โชคเอ้ยง้อยเหงา แม่ ผมอยากออกไป กัดกระรอก ไม่ได้ลูก มันบาปลูก มันเขี้ยวอ่ะ นั่นน่ะเขาอยู่ตรงนั้นนะแม่ แม่ดูสิเขากินสบายใจมาก พ่อช่วยผมด้วย พ่อครับ ผมอยากไปข้างนอกครับพ่อ
What's the problem?
มินาฮาลวนอุลุด ผมอยากไปข้างนอกครับ ผมอยากไปกัดกระรอก แม่ไม่ให้ไปครับ แม่บอกว่ามันบาปครับ แม่ดูผมครับ โจ๊ก มาดู มาดู แม่ ผมอยากออกไปข้างนอกครับแม่ กระรอกไปแล้วลูก โชค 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 โอรวาลาเตียนะ ผมอยากไปข้างนอกครับแม่ ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ